วัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้วหากะมาแต่เลี้ยงงัวตอนเที่ยงพี่น้อง กลับมาเถียงกินข้าวจ้า ไปเลี้ยงงัวกะปิดหน้าปิดตาใส่เพียงคักแน่พี่น้องเอ้ย มันแดดแฮง ไม้ฮักอบผิวนั่นแหละพี่น้อง <laughs> บ่ใส่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย แดดมันแฮงแฮง สิตักกินน้ำมันกระติกน้ำก็เบิดกระติกพี่น้องเด้อ สาวเจ้วสิไปเติมน้ำก่อนเด้อ สิไปตักเอาน้ำฝนที่เฮาโต่งไว้เลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้กินน้ำประปาเด้อพี่น้อง เฮาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ มีแต่สิกินน้ำบาดาลหรือว่าน้ำฝนนั่นเองพี่น้อง โต่งเอาน้ำฝนกันยามมันตก ถ้าบ่มีน้ำฝนก็มีแต่ขุดบ่อกินน้ำบาดาลเนาะจ้ะ ตักน้ำแล้วสาวเจ้วก็สิมาเบิ่งแม่สาวเจ้ว เพิ่นกำลังแยกหน่อไม้ไว้ต้มกับไว้ขายจ้ะ ไม้นี่แม่สาวเจ้วเพิ่นหามาเนาะจ้ะ เฮาก็เป็นคนเลี้ยงงัว เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้มาไว้ขายจ้ะ อีกส่วนหนึ่งเฮาก็สิแยกต้มเนาะพี่น้อง แล้วอีกส่วนเฮาก็สิไว้ขาย ไว้ขายแม่สาวเจ้วจงมีแต่ว่าไม้งามๆ พี่น้อง ก็มีแต่หน่องามๆ มาผัดไว้กิน แต่มีแต่หน่อเหี่ยวมัน เพิ่นบอกว่าถ้าเอาไปขายหน่อบ่งาม เดี๋ยวเขาสิตีเอา เพิ่นเขาบ่เอาจ้ะ เฮาก็เลยได้แค่เอามาไว้ต้มกินจ้ะ ไม้ก็สิไว้ต้มกินกับแจ่วกับจุพี่น้องเอ้ย ต้มไว้ เอาต้มไว้กินเฮาเอง จากที่เฮาส้อมใส่หม้อเรียบร้อยก็จนว่าเต็มพี่น้องเอ้ย หม้อซึ้งเฮาก็ได้ หลายขนาดนี้ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย สาวเจ้วก็สิเอาน้ำมาเติมใส่หม้อให้เต็มนะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิเอาไปตั้งไว้ หลายขนาดนี้กินได้อีกหลายวันเด้พี่น้องเอ้ย เฮาต้มไว้แล้ว เฮาบ่สามารถปะไว้นานเด้พี่น้อง แต่โดยที่เฮาบ่ใส่ตู้เย็นไว้ มันสิบูดก่อนจ้ะ เฮาต้องกินให้เบิดภายใน 1 มื้อหรือ 2 มื้อแค่นั้นจ้ะ กินบ่เบิดมันก็สิบูดถิ่มจ้ะ ต้มหน่อไม้ไว้ สาวเจ้วก็สิมากินข้าว ฟ้าวไปเบิ่งงัวก่อนได้พี่น้องเอ้ย เอาไว้นานบ่ได้พี่น้อง งัวมันสิออกฮั้วไปก่อน กินข้าวเรียบร้อยแล้ว สาวเจ้วก็สิไปเบิ่งงัวต่อเด้อจ้ะ บัดนี้เตรียมโตก่อนบัดนี้ หน้ามัดตาคักแน่ เห็นแต่ตาพี่น้อง ปานว่าสิไปหาปล้นทางใดนี่ล่ะ เห็นกลางป่าคนอื่น โอ้ย สิหนีบัดนี้นึกว่าโจร สรุปแล้วสาวอันนี้สิไปเลี้ยงงัวหรือไปหยังพี่น้อง คือมาใส่คักแน่ ปิดหน้าปิดตาคักแท้ จากที่เฮามาจากเลี้ยงงัวเรียบร้อยพี่น้อง ไล่เข้าคอกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮาก็สิเมือก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง ก่อนเมือเฮาก็สิเอาหน่อไม้แล้วก็พริกเมือขายพร้อมพี่น้อง เอาไปขายพอได้ค่าแป้งนัวปลาแดกแน่พี่น้องเอ้ย ดีกว่าบ่หาเด้อพี่น้อง พอได้ซื้อกินแน่ สาวเจ้วก็สิเมือก่อนได้อพี่น้องบัดนี้ ทั้งหน้าทั้งหลังเต็มเบิดพี่น้องเอ้ย จักเฮาสิพาไปลงโศกปานใดแล้วแบบนี้ สาวเจ้วก็สิเมือก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจ้วเด้อจ้า บ๊ายบาย